สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเพ็ญมาอั่น บ่ได้มาสอนดอกพี่น้อง มานำเขาเจ้า เจ้ามาสอนอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายเพ็ญมาลงหนอง อืมแต่หมวดยายยายทั้งหลายลงหนองพูนยายหนึ่งเราสอนอยู่พุ่นเรามาแต่เช้าพี่น้อง ไฮ่ใดมันแห้งเขาเจ้าก็ไถไปนำพี่น้อง มันแห้งหลายก็ไถบ่เข้า ไฮ่ใดมันน้ำแห้งแน่แล้วเขาเจ้าก็ไถไปนำพี่น้องไถกบเฟือง พุ่นน่ะยายนั่นเราเก็บปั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 บอยู่พี่น้องเขาเจ้ามาสอน เรามาแต่เช้า ยายเพ็ญก็เลยตามมาเบิ่ง ว่าเขาเจ้าสอนอีใดอีหยังแน่พี่น้อง เขาสองคนนี่นั่งเฮ็ดอิหยังคือบ่ลง งวดก่อนน่ะมาน้ำเต็มไร่นาอยู่พี่น้อง แห้งไวแห้งว่าซะแล้วเนาะ บ่มีกบไงบ่
โอ้ย
ยังทันน่ะลงหนองอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย อยู่
ยังนั่งคุยกันอยู่
อยู่เฮือนก็เว้ากันจนคักแล้วมาฮอดนี่ยังมานั่งอีกปานนั้นว่าสิมาสอน
เบิ่งยายพุ่นน่ะ ยายพุ่นน่ะ
โอ้ พุ่นน่ะยายเราสอน
ยายแปดสิบปีผมไปทายเอาโรด
อืม
เล็ก
ว่ามันสิลงพากันมานั่งคุยกันเสยอยู่โอ้ย
นั่งกินขนมอีกบ่ได้นะลง
เอามันขอนปานนี้มันสิบ่ กอง เศร้าเหงาสิงิ้วอยู่บ่
หัวจักสิเอาหยังเอากองมันเบิดหรอก
อ้าผู้ใดเอาโปะมาใส่หั่นน่ะ
จ้ะ ว่าปิงมันเข้าหลายหรือเอาถุงมือเพิ่นใส่ซ่อนลองเบิ่ง
โอ้ยตายโลดอีปิงหลายบ่นี่
เขาจูบหั้นนะ
โอ้แม่นอยู่ มันอยู่น้ำหญ้าน้ำหยัง
ถุงมือนี่มันผันหาง เมื่อหลุดตามงามนี่มีแต่ปิงสะดอก
พุ่นน่ะ พี่น้อง ยายเรามาอีกแล้ว
ยายเรามาผู้เดียวแล้วไปห้องข่อยอยู่มื้อเช้านี่ข่อยลุกบ่ได้นั่น
<laughs> สงสัยแม่นเลาลักไปสอนนี่แม่นอีหลีเนาะ
สงสัยรักไปสอนว่าซั่น
<laughs> แม่นอีหลีเลย
มากินงอมๆอยู่
เออ
เต็มกล่องบ่
ดูก็ดูแท้พี่น้องแปดสิบปีแล้วเด้อพี่น้อง เออแปดสิบกว่าปีแล้วเรายังมาสอนเซยอยู่ ยายเพ็ญสิพาไปเบิ่ง ว่ายายเราได้อีหยังแน่ ก็ตาย ล่ม น้ำขอดลงคากปานนี่มันก็ โอ้ยแม่งก็สิบ่กองเศร้าเงาอยู่บ่ โอ้ยเอา อู้เย็นก็เย็นแท้ บ่ได้สอนก็ได้ลุยน้ำคือเก่าพี่น้อง
จะมาหยังบ่มาสอน
มาเฮ็ดอันนี้ล่ะ ได้อีหยังเดียวนี่ถืออีหยังเดียวนี่
แม่งนั่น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 น่ะ
โอ้นั่นพี่น้องแม่งอันแม่งข้าวสารโอ้แม่งหยังก็
แม่งขี้เต่าน้อย
แม่งไข่หลัง
แม่งขี้เต่าน้อย
แม่งไข่หลังแล้วก็แม่งขี้เต้าน้อย
แม่งอองหลัง
ข่อยเอิ้นแม่งไข่หลัง ไข่มันอยู่ทางหลังดิ
เออ
นี่นะพี่น้องผู้เฒ่าเพิ่นก็สอนทอแห้งพุ่นละพุ่นน่ะ โอ้บัดที่นี่มีแต่แม่งอันนี้ขอนก็เนาะแม่งขี้เต้าน้อยเนาะ
อืม แม่งอันนี้ล่ะ แนวอื่นก็บ่มี ไปกับแพงนะ
เอาเราไปกับย่าๆดิ ว่าเจ้าไปเอิ้นสองสามบาทเจ้าไปใส่ว่าซั่นนี่ว่าแม่นเราหลักไปสอนหรอบ่ข่อยบาง นี่พี่น้อง
<laughs>
อืมแม่งขี้เต่าน้อยเขาเจ้ามาสอนเอาเพราะว่าแม่งตะเต่าใหญ่เขาเจ้ามาเอาเบิดแล้ว เขียดอันเฮาบ่มีบ่
บ่มีเบิด
เบิด
เกียดก็เบิด
ใส่ของมาแต่เช้าก่อนหมู่ โอ้ยพี่น้องพุ่นเครื่องของน้อยแล้วเลยเปิดออกสิบ่ไตยั่วยั่วอยู่บ่ เอาเปิดให้เบิ่งแหน่
อ้าวมันนี่
อ่าเบิ่งดูพี่น้อง พุ่นน่ะ
<laughs>
เทิงแมงเทิงปลาน้อยปลาเล็กปลาหยังมีเบิดพี่น้องเราได้เครื่องของแล้วเด้อ
อืม
สิเจ้านั่งเล่นอยู่หัน นี่ล่ะทอเฮี้ยงผู้เฒ่าล่ะพี่น้อง
อืมเขาก็ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละ
เพิ่นก็บ่นี่ เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องผู้เฒ่า เราเป็นคนขยัน ลูกเต้าหามบ่ฟัง เรามาคือเก่า นี่แหละเขาเจ้าก็สอนน้ำแม่งนี่แหละพี่น้องไปแกงไปออมเอาปลาอีหยังคือบ่อนยังงองแงงปลาบอกคืออีหยัง
ใช่ ปลา
ไปจีเดินน้อยบ่
อืมปลากระเดิด นี่แม่ขี้เต่าไปเฮิงเฮิง
เออแม่ขี้เต่าใหญ่เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เฮิงเฮิงจังถือ
อู้ อ้าวธรรมดาล่ะเนาะเซียน โอ้สัวเมื่อสิบ่ได้เต็มของพุ่นบัดนี้
โอ้ อันนี้มันเต็มดอก
นี่น่ะ จอกลงบาทใดก็ถึกบาทละเศร้าโตเศร้าโตละ ผู้เฒ่าพี่น้องเพิ่นคนขยันเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นมาหาสอนแมงตับเต่าน้อย ปลาน้อยเขียดตะหน้าน้อยอิหยัง ได้ผสมปนเปื้อกันพี่น้องเอาไปแกงเอาไปอ้อมมาสั่น อือ เย็นจ้อยจ้อยอยู่ข่อย
เดี๋ยวเขาแห้งเอาเกลือหนาว
อู้พุ่นน่ะอ้าวควายตัวน้อยตัวนั้นกินแล้วนอนเฮ็ดลืนคืนอยู่ บ่ติงเลย สำบายแต่งัวควายผู้ใดล่ะปล่อยมาเลี้ยง อืม โอ้ยเราขยันก็ขยันแท้ น้ำยังแตะหมกอีกสองสามมื้อสิบ่แห้งเบิดบ่นี่ แห้งไวก็ไวแท้ ไปไส
ไม่ได้
นี่แหละพี่น้องแม่งกันตัดเต้านี่น้อยดำๆเดิมๆนี่แหละพี่น้องเขาจะมาสอนเอา
หอยคันนั่นล่ะ <laughs> มาขวบแซ่บเด้อ
บ่
กับกับ
เขาจะว่ามันแซ่บพี่น้องแต่ว่ายายเพ็ญชิมเบิ่งก็แซ่บอยู่
จะไปขวบอ่ะ
แล้วเขาบ่ได้เอา เอาแต่แมงตะเต่าใหญ่นะมื้อนั้น
มือนะ ได้เห็นไหมกับตอน น่ะไม่มีหนด่างหนกดอะไร
ว้าบัดยายเอาสวิงแล้วจอกจอกลงนิดหน่อยหนึงบาทละสิบละเศร้า
จัก ที่ว่ามีหมอเฮา
แล้วหงบ่ได้ถอยก้นซ้ำอยู่ไกล นี่แหละพี่น้องเขาเจ้าก็มาหากินจั่งซี้ล่ะ บ้านนอกคอกนาเฮานับมื้อสิอึดสิอยาก
หากินตามน้ำ อิหยังกินเป็นเก็บเอาโลด
อันใดกินได้เขาเจ้าเก็บเอาเบิดว่าซั่นพี่น้องสายโลด <laughs>
กินหมดทุกอย่าง
เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายเพ็ญด้วยจ้า
ยายเป็นบ่มี พูดบ่มีคลิป
สวัสดีจ้า